สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สอง พบกับคุณครูนกสุรภีในวิชาแนะแนวนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้ส่วนต่างๆของร่างกายอย่างเหมาะสมค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย มาดูการใช้ส่วนต่างๆของร่างกายกันนะคะส่วนแรกก็คือ ศีรษะค่ะ ศีรษะคืออวัยวะที่อยู่ส่วนบนสุดของร่างกาย ภายในศีรษะจะมีสมอง สมองมีความสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าสมองคอยควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆของร่างกายให้ทำงานเป็นปกติค่ะ และศีรษะของเรามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะก็มีผมนะคะ มีคิ้ว มีดวงตา มีจมูก มีปาก แล้วก็มี คางค่ะ เราควรใช้ส่วนต่างๆของร่างกายอย่างเหมาะสมนะคะ อย่างเช่นศีรษะหรือหัวเนี่ย เราไม่ควรเอาไปเล่นหัวชนกันกับเพื่อนนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายหัวแตกได้ หรืออาจจะกระทบกระเทือนสมองนะคะ แล้วก็ดวงตา ดวงตาของเรานั้นใช้มองดูสิ่งต่างๆ เราไม่ควรไปจ้องแสงที่มันสว่างมากจนเกินไปนะคะ อย่างเช่นบางคนไปจ้องมองดวงอาทิตย์นะคะ หรือบางคนเนี่ยจ้องมองโทรทัศน์หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานานเกินไป ก็จะทำให้สายตาของเราเนี่ยพร่ามัวแสบตาแล้วก็มีผลเสียในระยะยาวได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ ปากของเราซึ่งข้างในมีฟันเอาไว้บดเคี้ยวอาหารนะคะ เด็กๆก็ควรจะใช้ให้ถูกต้องเหมาะสมนะคะ ไม่ควรเคี้ยวของที่แข็งมากจนเกินไป หรือว่าเอาไปเปิดฝาขวดแบบนี้เป็นอันตรายนะคะ ก็อาจจะทำให้ฟันแตกหักได้ค่ะ เรามาเต้นตามเพลงกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย
จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไวไวจับจมูกปากตา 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 จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ
ครูนกขอขอบคุณช่องกุ้งกิ่ง Happy World ค่ะ